พี พี อี นะคะเขาเรียกว่าชุดหมีหรือ coverall นะคะนะ ก็มันก็จะเป็นชุดที่ใส่สำหรับเข้าไปดูคนไข้นะฮะที่เป็น โควิดนะนะคะนะนะนะ อันดับต้นนะก็คือหนึ่งก็จะต้องถอดทรัพย์สมบัติอุปกรณ์แหวนเพชรนะ <laughs> แล้วก็นาฬิกาก่อนนะคะนะแล้วก็อ่าแล้วก็ล้างมือนะคะ เจ็ดขั้นตอนนะหน้า หลังนะฮะ อ่านะฮะนะ นะฮะนะล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะฮะ นะฮะล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะฮะนะจะถอดสมบัติไม่หมด
ถอดสมบัติ
<laughs> เมื่อกี้ถอดไม่หมดขอโทษที <laughs> ถอดสมบัติแล้วล้างมือนะคะนะ แล้วก็ step ที่ที่ที่ต่อไปก็คือว่า โทษที อ่าใส่ถุงเท้านะคะนะเมื่อกี้คือถอดสมบัติล้างมือนะ แล้วก็ใส่ถุงเท้าเจ้าหน้าที่จะวางอุปกรณ์ให้เรานะคะถุงเท้า อันนี้ก็คือว่าถ้าเราไฮโซเราก็จะเป็นถุงเท้าแบบนี้นะคะถ้าในสถานการณ์ที่มันของมันจำกัดก็จะได้เป็นถุงพลาสติกนะนะแล้วก็ใช้หนังยางนะแต่เวลาพี่มาพี่จะไม่ใช้ไฮโซพี่ใช้ถุงพลาสติกเพราะพี่จะประหยัดนะคะนะนะก็ใส่ถุงเท้าเข้าไปนะคะนะ นะคะนะ นะ แล้วถ้าให้เลือกของดีกับของที่เป็นแบบของประหยัดพี่ก็จะประหยัดนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่า นั้นเราก็ใส่นะถุงเท้านะ แล้วเขาจะมีรองเท้าแตะให้นะให้ให้เรารองเท้าข้างนอกรองเท้าข้างในนะฮะนะฮะนะพอใส่ถุงเท้าเสร็จนะคะนะนะ หลังจากนั้น ก็จะเป็นการใส่ชุดหมี นะฮะ ชุดหมีนะ ชุดหมีเหมือนที่พี่บอกก็คือชุดหมีมันจะมีสองเกรดนะชุดหมีที่เป็นแบบ แบบนี้ก็จะราคาประมาณสักเอ่อเอ่อไม่ถึงร้อยกว่าบาทใช่ไหมเจี๊ยบอันนี้หกสิบกว่าบาทใช้แล้วทิ้งนะ อันนี้มันจะไม่กันน้ำอันนี้จะต้องมีนี้นะมีเอี้ยมกันน้ำนะกับชุดหมีที่พี่บอกก็คือชุดหมี กันน้ำนะคะนะอันนี้ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่ต้องใส่เอี้ยมกันน้ำนะคะนะ ก็แล้วแต่ว่าพยาบาลเขารักใคร <laughs> ถ้าเขา รักเราเขาก็จะเอาแบบ
ถ้าเขา ถ้าเขารักเราก็จะได้นี้
กันน้ำให้เรา <laughs> พูดเล่นนะแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าเอ่อจะมีอะไรเออ
ศิลภพศิลภพอย่าหวังเลยจะได้ใส่ด้วยกัน
ผมได้แต่ตัวเนี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวศิลปภพให้ใส่ครั้งต่อไปนะฮะ
เขาอาจจะเก็บชุดอันนี้ไว้ให้
เอออ่ะนะฮะนะ
ให้พล
น้องพลหมด
เอออ่ะนะฮะ
รอดีนะ
ก็ใส่ถุงเท้านะฮะนะ ถุงเท้าก็ใส่ชุดหมีนะ เพราะชุดที่เราอยู่เวรควรจะเป็นชุดแบบทัศพลนะคะก็คือชุดนี้ นะหรือไม่ก็ชุดที่ชุดที่พร้อมที่จะใส่ข้างในนะคะนะเช่นพี่มาพี่ก็เสื้อยืดเกงขาสั้น แต่เอาชุดช็อปเนี่ยดีนะชุดแบบอาจารย์เมย์นี่แหละนะคะนะ นะถูกต้องเวลามานะ หรือไม่ชุดนอน <laughs> อ่ะโอเค นะชุดหมีก็เลือกให้มันไซส์มันพอดีกับเราอันนี้มันเป็นไซส์ที่เลือกไม่ค่อยได้นะก็เลยได้ไซส์ L ใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ นะฮะก็ว่ากันไปนะ เออ ก็เลือกแล้วก็ใส่กันไป นะฮะ ขั้นขั้นต้นนี้ก็คือรูดรูดมาแต่ไม่ต้องเต็มนะก็คือเพราะเราจะต้องทำอย่างอื่นต่อนะก็คือใส่ถุงเท้าใส่นี้และถ้านั้นต้องใส่บูทถ้าเกิดจะเข้าไปลุยนะแต่ถ้าถ้าเข้า cohort ward ไม่ต้องใส่บูทนะเพราะว่ามันก็ใส่เท้าแตะไปแต่นี้พี่จะแสดงสอนแสดงเรื่องการใส่บูทด้วยนะ ก็เลยเอาบูทมานะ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  แล้วก็ใส่บูทไป นะแต่ถ้าไม่ต้องใส่บูทก็ไม่ต้องใส่บูทนะนะฮะ นะใส่บูทเนี่ยเราจะต้องมีการจัดระเบียบด้วยนะในการที่เราจะต้อง เอา ถุงเท้าเนี่ยนะ เอาไปก่อนเพราะตอนถอดมันจะมีปัญหา นะนะนะ พับให้มันเป็นระเบียบ นี่ก่อน แล้วก็อันนี้จะต้อง cover มาเพราะว่าเวลาเราเจอเลือดหรือสารคัดหลั่งมันจะได้ไหลออกนะฮะนะ ไม่งั้นมันตกไปในบูธถ้าถ้าอันนี้ต้องอยู่ในข้างนอกนะฮะนะ ก็ให้ใช้ตามหลักความเป็นจริงนั่นแหละนะฮะ cover เข้าไป แล้วถ้าเจอเลือดสารคัดหลั่งก็ออกอย่างนี้แต่ถ้าเอายัดเข้าไปในบูธมันจะตกเข้าไปในบูธนะฮะนะนะ พอหลังจากเราจับอันนี้ละมันก็จะเริ่มมือสกปรกแล้ว เราก็สวอปมือหน่อยนะ step ต่อไป ให้คิดตามนี้แหละหนึ่งสองให้เข้าใจอ่ะ นะ การล้างมือเนี่ยก็คือหน้ามือก็คือสิบ สิบห้าวิก็คือคิดง่ายๆห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้านะ
นวดนวดเออนวด
ล้างมือหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะง่ามมือหนึ่งสามสี่ห้าก็เท่ากับสิบห้าวินะ อ่าง่ามนิ้วมือหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า นะ หัวแม่มือหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้าเท่ากับสิบห้าวินะ แล้วก็ข้อนิ้วมือนะนะนะหนึ่งสามสี่ห้านะนะ ก็ครบนะ ต่อไปเราจะเริ่มเข้าส่วนที่มันเกี่ยวกับหน้าเรานะ ที่ต้องล้างมือตรงนี้แหละเมื่อกี้ไปจับเท้าบูทมาไงนะคิดง่ายๆจับถุงเท้าจับชุดมา ก็ใส่แมสนะนะ แมสก็เป็น เอ็น เก้าห้า นะนะฮะนะ อ่า ก็วิธีการใส่ก็ ประคองแล้วก็ว่ากันไปเอาเส้นมันออกมานะนะ นะนะนะ อืมนะ ก็ให้มันดู เข้าท่าหน่อย <laughs> นะก็คือบนใส่บนล่างใส่ล่างนะฮะนะก็ง่ายนะฮะ ก็แนบปากเราไปนะ ก็คือบนใส่บนนะ ก็ล่างใส่ล่างนะฮะนะนะ เอออ่ะนะ พอใส่แล้วเราต้องทำสำคัญคือ fit test นะคะนะ ขั้นตอนนี้คือ fit test ก็โดยการที่เพราะว่าบางครั้งมันไม่ไม่เข้ากับหน้าเรา เราก็ต้องกดแล้วก็แนบแล้วก็ test ดูว่าเราเป่าลมนะแล้วมันมีลม leak หรืออะไรหรือเปล่านั่นสำคัญเวลาเข้าไปถ้าตรงนี้พลาดแล้วก็เราจะได้รับการติดเชื้อจาก airborne จากคนไข้หรือ droplet เข้ามานะคะนั้นก็ตรงนี้ บางบางคนที่อย่างพวกหน่วยพยาบาลที่เขาเข้าไปนานๆเขาจะต้องมีการ seal ด้วยการใช้ไอ้พลาสเตอร์นะแต่เวลา seal แบบนั้นเนี่ยออกมาเนี่ยลอกอะเจ็บนะมันเรื่องดึงขนแต่ถ้าเกิดอย่างพวกเรานี่เข้าไปก็ถ้าคิดว่า นั้นเราจะ seal ก็ได้ถ้าเราต้องเข้าไปนานนะนะแต่แต่ถ้าไม่ต้องก็ได้ถ้ามาตรฐานถ้ามันเป็นเนี้ยนะฮะนะ ก็โอเคนะฮะนะเสร็จแล้วเราก็ เอ่อใส่แว่นตานะฮะนะ ใส่ goggle ถ้าเรามีแว่นสายตาก็ใส่ทับไปเลยไม่งั้นจะเข้าไปจะทำหัตถการไม่ได้อย่างพี่คนแก่เนี่ยพี่ก็จะมีแว่นของพี่แล้วก็ใส่อันนี้นะฮะนะ ใส่ goggle นะฮะนะ แล้วก็ใส่ นี้ใส่หมวกคลุมผมทับเข้าไปกรณีที่ผมยาว ถ้าเราผมไม่ยาวแล้วเป็นผมเกรียนนะเราไม่ต้องใส่หมวกก็ได้เพราะเราจะมีฮูดหมีละแต่ถ้าเป็นผู้ผู้หญิงไว้ผมยาวหรือว่าเราไว้ผมทรงกิ๊บเก๋ เราอาจจะต้องใส่นะนะเช่นผมดัดผมยาวนะต้องใส่ไว้ เพื่อไม่ให้มันหลุดลุ่ยนะ เออถ้าถ้าถ้าแบบทรงเกาหลีอ่ะโอปป้านะก็ต้องใส่นะ นะโอเคหลังจากนั้นก็ใส่ฮูดปิดเข้ามานะ ใส่ฮูดปิดเข้ามานะพอปิดเข้ามาก็รูด รูดให้ถึงคอเสร็จแล้วตรงนี้ชุดมันบางคนมันจะมีไอ้แถบกาว ก็แปะแถบกาวแล้วก็ลอกแถบกาวปิดให้เรียบร้อยนะคะนะนะ อันนี้มันจะเป็นชุดหมีที่ ไม่กันน้ำนะคะนะนะนะอันนี้เรียบร้อยหนึ่งครั้ง นะ ต่อไปก็คือใส่ ถุงมือชั้นที่หนึ่ง นะคะนะ ถุงมือก็ต้องดูไซส์ด้วยว่าเขาเอาเอาไซส์อะไรมาให้เรา อันนี้น่าจะไซส์ M อันนี้น่าจะไซส์ S นะคะนะก็ดูนะคะดูด้วยนะบางครั้งเขาวางวางเนี่ยมันใส่แล้วมันไม่ proper นะฮะก็ว่ากันไปนะคะนะ ใส่ถุงมือก็คือต้องใส่ทับ ทับ ซ้อนเข้ามา แต่บางทีมันจะมีที่เกี่ยว แล้วก็เกี่ยวเข้าไปไว้แล้วก็ใส่เข้ามานะฮะ นะฮะ โทษที แล้วแต่ยี่ห้อถุงมือด้วยนะ บางครั้งก็เป็นของที่เขาเอามาบริจาคใส่แล้วก็ขาด <laughs> บางครั้งมันก็ อืม ใส่เข้าไปนะฮะนะนะฮะ นะทีนี้อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะนะฮะ ถ้าถ้าเป็นพวกพยาบาลที่เขาจะต้องเข้าไปลุยนานๆ เขาจะเอาสกอตเทป อ่าอ่าไอ้เขาเรียกว่าสกอตเทปพันไว้นะ อย่างเช่นเราถ้าเราจะเข้าไปแล้วคิดว่ามันถุงมือมันไม่แนบนะ ก็ต้องเอาสกอตเทปพันพันไว้ก่อนนะ นะฮะอันนี้นะฮะนะ หลังจากนั้นก็ใส่เอี้ยม อ่าใส่เอี้ยมนะคะนะ เอี้ยมกันน้ำนะคะนะ นะ ถ้าตอนที่เราจะเข้าไปเนี่ย มันจะมีพยาบาลเขาจะมาช่วยเรา ถ้าเราแต่งไม่เป็นนะ แต่ถ้าเราแต่งเป็นเราก็ลุยเองเลยเขาจะวางไว้ให้เรา ถ้าเราใส่ไม่เป็นเราบอกเขามาช่วยใส่หน่อย เขาก็จะมานะ มาช่วยบอกเรา อ่าอ่านะ อันนี้ก็จะเป็นเอี้ยมกันน้ำนะนะฮะ อ่านะฮะ เอี้ยมกันน้ำนะคะ แล้วเอี้ยมกันน้ำนะคะนะ แล้วเราก็กันนะคะนะ เวลาจริงๆเนี่ยเราจะโดนเรียกสภาวะฉุกเฉินนะที่ต้องเข้านั้นต้องแต่งด้วยความ คือ step บางครั้งมันอาจจะไม่เป๊ะก็ไม่ว่ากันนะแรกๆแต่พอเรา แต่งแล้วเราก็คุ้นชินอันนี้เป็นผูกเป็นปมหูกระต่ายไว้จะได้ขาออกจะได้ออกกระทุ้งเชือก ได้นะคะนะ นะฮะนะนะ แล้วใส่ถุงมือที่สองนะขั้นที่สองนะคะนะ ครับ นะคะนะ นะคะแล้วเราก็สองชั้นแล้วเราก็ใส่ face shield นะคะนะ face shield เนี่ยดูด้วยนะ อันนี้คือของใหม่ไฮโซ นะเขายังไม่แกะสกรีนให้เรา แต่แต่ตามวอร์ดมันจะเป็นของเก่ามันก็แทบจะพังแล้วนะแต่อันนี้คือของใหม่ ต้องแกะก่อนไม่งั้นเราว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมอง เอ่อคุณเอ๋
ค่ะ
คุณมือดีคุณมาช่วยแกะหน่อย
ได้ค่ะ
ไฮโซเกิน ไม่ค่อยเคยได้ใช้ของใหม่ อืมเขาก็จะมีพยาบาลที่เขานั่งทำงานเคาน์เตอร์ถ้าต้องการความช่วยเหลือก็บอกเขานะนะ อย่างเช่นพี่แกะไม่ได้พี่ก็บอกว่าน้องเอมาแกะให้หน่อย เออ
มีสองด้านนะคะ
สองด้านนะคะ
มีด้านใน
อ่า ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ใส่ face shield นะฮะนะ อืม อืมค่ะนะฮะ ก็ test ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคใส่กิ๊กนะฮะนะก็ประมาณนี้นะฮะก็คือก็พร้อมลุยนะฮะอ่ะเย็บเย็บ snap ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวต้อง